สวัสดีครับ วันนี้จรูญการช่าง จะมาแบ่งปันทริคเล็กๆนะครับ ทริคประหยัดเงิน อันนี้ปั๊มลมครับ ปั๊มแล้วรั่วเนาะปั๊มแล้วรั่ว ปั๊มเสร็จพอเต็มแล้วรั่ว เนื่องจาก ลูกยางตัวเนี้ยครับ ลูกยางตัวเนี้ยข้างในเนี้ยใน เช็ควาล์วมันมันสึกครับ อันนี้ผมก็ ดี ไอ วาย นั่นแหละ คราวที่แล้วผม ดี ไอ วาย เห็นไหม มันปิ้น มันปิ้นเห็นไหม ส่วนมากนะ อาการก็คือ บางคนก็ พอไป ไป สาเหตุก็บางคนเขาก็โดนให้เปลี่ยนเลยฮะ โดนให้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนตัวนี้เลย บางคนเขาขี้เกียจไอ้นี่ อันนี้ผมไปเอายาง อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ในอู่มาครับ เนี่ย ในอู่มา เนี่ย ผมจะมา อันนี้ก็คราวที่แล้วผมก็ดูสภาพอะดูสภาพ ผมไปสั่งมาอันใหม่ ไปสั่ง Lazada มาก็ ไปสั่งร้านค้านะฮะ ให้เขาส่งมา สองร้อย กว่าบาท รวมค่าส่งเกือบสามร้อย ก็ใช้ไม่ได้ แข็ง สรุปแล้ว เนี่ย ผม ดี ไอ วาย เอาใช้มาได้ตั้งนานแล้วเนี่ย ก็ผมก็ปาดปาดเอา อันนี้รั่วครับ ปรากฏว่าวันนี้รั่วอีก เดี๋ยว ผมจะ ทำใส่ใหม่ครับ อันนี้ไปหาลูกยางอะไรมาก็ไม่รู้ ลูกยาง เศษๆเหลือๆ อ่า เดี๋ยวคอยชมครับ เดี๋ยวคอยชมตอนเสร็จนะฮะ